ขอจุบมือเดียวหน่อยขอจุบมือเดียวหน่อย
ขอจุ๊บนิดเดียว อะไรอะไรตาถือโทรศัพท์ไว้เฉยอย่าอะไร
ไม่อยากให้มาพูด
ไม่อยากให้ป้าพูดอ่ะ
ไม่กินน้ำแล้ว โอ้ยโอ้ย โอ้ยอากาศร้อนไปหมดอ่ะ ร้อน
ร้อน
พี่หมายให้กิมหน่อยค่ะ
จุ่มเยอะๆจุ่มเยอะ
โอ้โห ว้าว โอ้โห
ๆจุ่มเยอะๆเลยลูกจุ่มเยอะๆเลย
เดี๋ยวว่าตกน้ำระวังตกน้ำ
อ่า ได้เลยจุ่มจะระวัง
เอ้ย
จุ่มเยอะจุ่มเยอะจุ่มเยอะไปเลย จุ่มเยอะๆเลยจุ่ม
อะไรอ่ะ
โอ้โห
น้ำน้ำน้ำต้นไม้
เก่งมากเลย
ไทก้าลงไปฉี่ที่สนามหญ้าดิ ไปฉี่ที่สนามหญ้าดิ สนามหญ้าเลยลูกลงไปเลย ฉี่ขึ้นข้างบนเลยลูก เออ โอ้โห
แอคไหน
ฉี่ขึ้นข้างบนท้องฟ้าดิลูกไปฉี่ใส่พื้นทำไมล่ะ
แสดงว่าแกะสลักกล่องกับของยิน ของยินฉี่
เพราะว่าของยิปมาก่อนเลย ของเอกของเฮียก้ามาหลังเนาะ
โอ้โห ออกมาเยอะมาก
เอามือลูก
โอ้โห
เยอะเยอะเยอะ
อเมริกาตัน
อ่ะไปอีกให้
แกะให้หน่อยครับ
ระเบิดมันไหม
เอาเบา
เอาเบาๆนะ
ๆระเบิด
เออ
เฮ้ยเอาระเบิดอันนี้เลย
ระเบิดเหรอ ไม่ใช่ระเบิดมัน
ไม่ได้อันนี้
อันนี้มันขาดแล้วระเบิดไม่ได้แล้ว
ระเบิด
ถ้าจะระเบิดเนี่ยมันต้องบวมๆแบบนี้มันต้องบวมๆแบบนี้ถึงจะทำได้ อ่ะวาดรูปต่อไปวาดรูปต่อ เล่าให้ฟังหน่อยสิขาไปโดนอะไรมา ฮะ
โดนคอนะคะไม่ลงใส่หา
เจ็บป่ะ
ไม่เจ็บเพราะใกล้ไม่ฮัตเตอร์
แล้วตอนที่มันหล่นใส่เท้าอ่ะ เจ็บไหม
เจ็บ
ร้องไห้หรือเปล่า ร้องเยอะไหม
เยอะมาก
แล้วตอนนั้นป๊าป๊าทำอะไรอยู่ทำไมป๊าป๊าไม่มาดู
ใกล้ดื้อ
ไม่ใช่ตอนที่ไทก้าเจ็บเท้าอ่ะป๊าป๊าอยู่ไหน ป๊าป๊าอยู่ไหนตอนนั้นอ่ะ
ห้องเกม
ห้องเกมเหรอไม่ใช่ป๊านอนอยู่ใช่ป่ะป๊าหลับใช่ไหม แล้วไทก้าก็ร้องไห้จนป๊าป๊าตื่นขึ้นมาใช่ไหม ใช่ป่ะ
ใช่ ป๊าป๊า
อ่ะจับปากกาแล้วเริ่มทำงาน
อันนี้ก็ได้อ่ะ
เอาใช้ปากกาดีกว่า แอดแอด แอดแอด